น่าพบเพื่อน เสียงวูดดังขึ้นรถไฟจอด เด็กหญิงตัวเล็กๆก้าวลงมา แล้ววิ่งไปหาคุณแม่ของเธอ ตุ๊บ อะไรบางอย่างหล่นจากกระเป๋าของเธอ โดยที่เธอไม่ทันรู้ตัว หนูของเล่นตัวกระจี๊ดตกอยู่ที่พื้น เด็กน้อยกับคุณแม่ของเธอเดินจากไป รถไฟเคลื่อนออกจากสถานีนั้น ทิ้งให้หนูตัวกระจี๊ดที่น่าสงสารอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย เธอมองไปรอบๆ เธอเห็นเนินเขาเขียวๆ เห็นรางรถไฟ แต่ไม่เห็นมีใครที่จะช่วยเธอได้ หนูของเล่นตัวกระจี๊ดซักหวาดหวาด ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เธอคิด ฉันเป็นของเล่น แต่และของเล่นก็ไม่สามารถไปไหนเองได้ เธอได้แต่รอ ล่อ รอ กระ
รอรอ
รอรอ กระทั่งใกล้ค่ำ เธอเห็นหนูตัวหนึ่งกำลังปีนตะป่ายออกมาจากท่อ เขาแปลกใจและมองมาที่หนูของเล่น สวัสดีเขาเอ่ยทัก สวัสดีหนูของเล่นพูดได้ด้วย เธอเป็นหนูจริงใช่ไหม ก็แหงล่ะ เขา
ก็แหงล่ะ
ก็แหงล่ะ เขาพูด ฉันชื่อพีโน่ เธอชื่ออะไรล่ะ ฉัน ฉันไม่มีชื่อหร เด็กผู้หญิงที่เป็นเจ้าของฉันไม่ได้ตั้งชื่อให้หนูของเล่นพูด อ้าว
อ้าว
อ้าว พี่พีโน พูด เอ๋ ใครใครก็ต้องมีชื่อกันทั้งนั้น เธอชอบชื่อพีน่าไหมล่ะ หนูของเล่นพยักหน้า เธอดีใจมากที่มีชื่อ ขอบใจจ้ะ เธอพูด จะมืดแล้ว พีโน่พูดไปกันเถอะ แต่ว่าพีน่าไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ เธอไม่อยากบอกเพื่อนใหม่ว่าเธอเป็นแค่หนูของเล่น เธอไม่อยากบอกเขาว่าต้องมีใครไขลานเธอซะก่อน ดังนั้นพีน่าจึงได้แต่ยืนตรงอยู่ตรงนั้นไม่พูดอะไรสักคำ ทำไมเธอไม่มากับฉันล่ะ เขาถาม ทำไมเธอไม่คุยกับฉันล่ะ พีโน่ไม่เข้าใจ เขาตัดสินใจจะไปถามคุณวัวเฒ่าผู้รอบรู้ในหมู่บ้าน คุณวัวเฒ่าผู้รู้รอบรู้ นี้รู้รอบหมดทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
อ่า
พีโน่เล่าเรื่องราวของของเขาให้คุณวัวฟัง พีน่าเพื่อนของเจ้าเป็นหนูของเล่นนะ คุณวัวบอกเธอขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวมาเองไม่ได้หรอก พีโน่ดีใจที่ในที่สุดเขาก็เข้าใจ ผมนึกว่าผมทำให้เธอโกรธซะอีก เขาพูด พีโน่ขอบคุณคุณวัว เขาเด็ดเด็ดดอกไม้วิแล้ววิ่งกลับไปหาพีน่า พีน่ายังไม่ขยับไปไหนเลย เธอกำลังรู้สึกเศร้าแสนเศร้า พอเห็น พีโน่ กับดอกไม้เธอก็ยิ้มได้ พีโน่ไข ลานเธอไปกันเถอะ เขาชวนอีกครั้ง ทั้งสองเดินไปตลาดด้วยกัน และ ได้เนยแข็ง ชิ้นใหญ่มาฉลอง มิตรภาพกัน จบแล้ว
อ่าจบแล้วขอบคุณค่ะ ไปสวยๆลูก